มันก็มาถึงจนได้
วันนี้ดิฉันก็จะขอมาเรียนให้ท่านทราบว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังมีคดีติดตัวอยู่เป็นคดีอาญาอีก2คดีค่ะนั่นก็คือคดีอาญามาตรา 112 และคดีผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งทั้งสองคดีนี้ อัยการสูงสุด ได้ทำการสั่งฟ้องแล้วตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 และศาลอาญาก็ได้ออกหมายจับแล้ว แต่เนื่องจากไม่สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้เพราะว่านักโทษ เด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นผู้ต้องหาในขณะนั้นเนี่ยหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ เอาแล้วถามว่าตอนนี้เขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วทำไมตำรวจไม่ไปแจ้งข้อกล่าวหาสักที คำตอบก็คือว่า อัยการสูงสุดและตำรวจ ได้ทำหนังสือไปถึงกรมราชทัณฑ์แล้วขอเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหา กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาใน2คดีนี้ แต่กรมราชทัณฑ์ตอบมาว่าตอนนี้เขาป่วยอยู่โรงพยาบาลตำรวจยังให้เข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้ แล้วอัยการสูงสุดกับตำรวจทำยังไง ท่านก็ส่งจดหมายไปเป็นหนังสือขออายัดตัว หนังสืออายัดตัวหมายความว่าอะไรหมายความว่าอ้าวแจ้งกรมราชทัณฑ์ว่าเนี่ยวันใดคนนี้ต้องกลับไปอยู่บ้านหรือ รับโทษหมดแล้วเนี่ยยังมีอีกคดีหนึ่งนะซึ่งติดตัวอยู่ยังเป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่งอ๋อไม่ใช่อีกหนึ่งคดีอีก2คดี จะส่งกลับบ้านไปเฉยๆไม่ได้นะจะต้องแจ้งให้ตำรวจมารับตัวไป ดำเนินกระบวนการตามกฎหมาย นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าณวันใด ที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้รับอนุญาตจากกรมราชทัณฑ์ ให้กลับไปอยู่บ้านได้หรือเขารับโทษในคดีที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจนครบแล้วครบกำหนดแล้ว วันนั้นที่เขาก้าวขาออกไปจาก เรือนจำหรือจากโรงพยาบาลก็ตาม นั่นหมายความว่าสุขภาพร่างกายเขาก็น่าจะดีขึ้นแล้วถึงได้กลับบ้านได้ใช่ไหมคะไม่ต้องอยู่โรงพยาบาล เขาก็น่าจะสามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะในการที่จะรับทราบข้อกล่าวหาได้การรับทราบข้อกล่าวหา ที่การที่ตำรวจจะไปแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยก็ถามง่ายๆเลย ว่าคุณ มีเรื่องนี้เป็นคดีนี้คุณจะรับหรือคุณจะปฏิเสธ คนทั่วไปถ้าไม่ถึงกับสายยางแล้วพูดไม่ได้หรือเจาะคอมันก็ควรจะ ตอบได้ถูกไหมคะ นะเพราะฉะนั้นณวันใดที่ เขาจะต้องกลับบ้าน ตอนนี้ราชทัณฑ์จะต้องทำ หนังสือประสานแจ้งล่วงหน้าให้อัยการและตำรวจทราบว่าอ่ะเขาจะกลับบ้านแล้วนะ เชิญมารับตัวไปดำเนินการต่ออีกคดีหนึ่ง นั่นน่ะคือการอายัดตัว
สินชินวัตรที่ถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 คดีนี้นะครับ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนคดีการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร จากพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยมีพันตำรวจเอกโอรานสุขเกษมผู้กล่าวหา มีนายทักษิณชินวัตรเป็นผู้ต้องหา ข้อหาก็คือร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่น แสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูล คอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นเท็จนะครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2558 ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลี ในวงเล็บเกาหลีใต้นะครับ และประเทศไทยเกี่ยวพันกัน ความผิดดังกล่าวนะครับ เป็นความผิดที่มีการกล่าวหาว่าเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ เนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดที่มีโทษตามกฎหมายไทย ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักร ซึ่งจึงเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของท่านอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 นะครับ ซึ่งขณะนั้นอัยการสุดคือท่านร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารนะครับ ได้ตรวจพิจารณาสำนวนดังกล่าวแล้ว ได้มีความเห็นและคำสั่งทางคดีเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2559 โดยมีความเห็นควรสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรตามข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวนเสนอมา แต่เนื่องจากขณะนั้นผู้ต้องหาหลบหนีนะครับอัยการสูงสุดในขณะนั้นจึงแจ้งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการออกหมายจับ และต่อมาพนักงานสอบสวนได้มีคำขอต่อศาลอาญา และศาลอาญาก็ได้ออกหมายจับ ผู้ต้องหาไว้ภายในอายุความ 15 ปีนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ โดยคดีนี้ก็จะขาดอายุความในวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2573 นะครับ
มาตรา 112เรื่องอะไรครับ ไม่มีนะฮะ เรื่องของคุณทักษิณนี่นะครับ อยู่ในอำนาจของกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมขอให้ไปตรวจสอบรายละเอียดกับทางท่านรัฐมนตรียุติธรรมซึ่งเดี๋ยวท่านจะแถลงอีกที
การพักโทษเนี่ยก็เหมือนยังทำโทษอยู่แต่ว่า มันเป็นกฎหมายที่อนุญาตให้พักโทษนะฮะ
ใส่ EM ป่ะครับ
ซึ่ง มันอยู่ที่กรรมการและอยู่ที่คุมประพฤตินะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะต้องไปตรวจสอบพอลงมาเมื่อกี้มีคนประชุมก็ลงมาเจอนักข่าวเยอะเลย นะครับ
มีความจำเป็นต้องให้ถึงระยะเวลาก่อนหรือเปล่าคะถึงเสนอได้หรือว่าสามารถที่จะเสนอขึ้นมาได้เลย
ก็ก่อน ปกติเดือนหนึ่งเขาประชุมครั้งเนี่ยนะฮะครับก็สิทธิ์ของผู้พักโทษเราก็ อยากให้เขาสิทธิ์ตรงเวลานะครับ
ยืนยันได้ไหมคะว่าการดำเนินการเกี่ยวกับคุณทักษิณทั้งเรื่องการพักโทษแล้วก็การที่ให้ไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางกระทรวงได้กำหนดเอาไว้เพราะตอนนี้เนี่ยทางคปภ.
ครับ คือมันเป็นตาม ไม่ใช่กรมหรือกระทรวงกำหนด เป็นไปตามกฎหมาย กระทรวงยุติธรรมไม่ใช่เป็นผู้ออกและเป็นไปตามกฎกระทรวงซึ่งอาจจะออกแต่ว่ากฎกระทรวงก็ออกในคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้ว แล้วก็อยากจะเรียนว่าในเรื่องการอยู่บนโรงพยาบาลเนี่ยเขาใช้คำว่า ห้องควบคุม ถูกควบคุมนะฮะคือในประเด็นที่จะเขียนอย่างนี้ซึ่งก็ต้องเรียนว่าคือไม่อยากยกนะในอดีตก็จะมีเยอะ ซึ่งเราก็พูดไปเดี๋ยวก็คนก็จะเดือดร้อนมันมี ผู้ที่เจ็บป่วยเนี่ยก็จะ ไปถูกควบคุมเขาก็ใช้ว่า สถานโรงพยาบาล จะควบคุม จะใช้ห้องควบคุมพิเศษ หรือควบคุมทั่วไปก็ได้ซึ่งดุลพินิจนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้อยู่ที่หมอนะคำว่าโรงพยาบาลก็อาจจะหมายถึงถ้าในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือ ตำรวจก็อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องความปลอดภัยเงื่อนไข หลายๆอย่างซึ่งเป็นดุลพินิจของทางโรงพยาบาลนะครับ
วันนี้อัยการสูงสุดได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการ นะครับว่าได้ทำการอายัดตัวทักษิณชินวัตรไว้แล้วก่อนหน้านี้มีการทำหนังสือ นะครับยืนยันว่าพยายามจะเข้าทำการอายัดตัวทักษิณ แต่ปรากฏว่านะครับทางกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าทักษิณกำลังป่วยอยู่ยังไม่สามารถทำการอายัดตัวได้
นะครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นายทักษิณชินวัตรได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมเพื่อรับโทษในคดีอาญาเรื่องอื่น พนักงานสอบสวนได้นำหมายจับไปแจ้งอายัดตัวผู้ต้องหาไว้กับกรมราชทัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาคดีนี้นะครับเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปี 2567 นายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและคณะ ได้ร่วมกับพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้รับผิดชอบคดี ได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมพฤติการและข้อเท็จจริงทางคดีให้กับนายทักษิณชินวัตรได้ทราบแล้ว ปรากฏว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ พร้อมกับยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด ต่อมาอธิบดีอัยการ สำนักงานการสอบสวนนะครับได้ส่งบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนของนายทักษิณชินวัตรพร้อมหนังสือร้องขอความเป็นธรรม ให้กับพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีนี้นะครับ เพื่อรวบรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนการสอบสวนส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณา ขณะนี้สำนวนคดีนี้อยู่ระหว่างพิจารณาของสำนักงานคดีกิจการอัยการสูงสุด ในการตรวจพิจารณาและทำความเห็นเบื้องต้นเสนออัยการสูงสุดเพื่อพิจารณามีความเห็นและคำสั่งทางคดีต่อไปนะครับ นั่นคือข้อเท็จจริงที่ ตั้งแต่ต้นเป็นมาโดยลำดับถึงกระบวนการปฏิบัตินะครับตรวจพิจารณาสำนวนคดีนี้ล่าสุดนะครับ
คือคดีนี้ถ้าสมมติว่า มีการพักโทษ ทางเรือนจำจะต้องแจ้งไปยังพนักงานสอบสวน ให้มารับตัวคุณทักษิณ นะครับว่าเนื่องจากว่าเรือนจำเนี่ยจะมีคำสั่งพักโทษแล้ว แล้วคุณมีการแจ้งอายัดไว้ในคดี 112 พนักงานสอบสวนจะต้องไปรับตัวคุณทักษิณไว้ มาดำเนินการควบคุม นะครับการควบคุมของพนักงานสอบสวนก็เป็นอำนาจเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนว่า จะปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนไหม หรือนำตัวไปคุมขังโดยใช้อำนาจศาลคือเรียกว่าฝากขัง ก็เป็นแบบนั้น เมื่อพนักงานสอบสวนดำเนินการแล้วก็จะแจ้งมายังพนักงานอัยการ ว่าขณะนี้ตัวของคุณทักษิณในคดี 112 เนี่ยได้มีการควบคุมตัวอย่างไร นะครับอันนี้จะเป็นกระบวนการอีกครั้งหนึ่ง
ในขณะที่ภูมิธรรมเวชวชัยยืนยันว่าไม่เชื่อ ว่าการ พักโทษทักษิณเนี่ยจะทำให้เกิดการจุดติดจะเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น เขาไม่เชื่อฮะว่าจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเขาก็จะทำการพักโทษทักษิณนะครับในขณะที่กลุ่มคปท.ยังคงเดินหน้าชุมนุมและเรียกร้อง ไปยังรัฐบาลเศรษฐาทวีสินให้ชี้แจงเรื่องของทักษิณชินวัตรที่ไม่ยอมติดคุกแต่ดังไปนอนอยู่ยังโรงพยาบาล ในขณะที่ เศรษฐาทวีสินก็ปฏิเสธนะฮะบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์ไม่ได้เกี่ยวกับตนเองที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำการควบคุมทุกกระทรวงแต่อย่างใด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของทักษิณชินวัตรตอนนี้อัยการก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะฮะยืนยันแล้วว่าทำการอายัดทักษิณกระบวนการจะเป็นยังไงผมอธิบายหุ้นส่วนนะกระบวนการหลังจากนี้เนี่ย นะตอนแรกจำได้ไหมฮะ เราเข้าใจก่อนนะเราเข้าใจกันว่าทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษ และเข้าใจว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ให้พระราชทานอภัยโทษกับ ทักษิณเข้าใจอย่างนั้นนะแต่ผมเรียนว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ให้พระราชทานอภัยโทษ นะแต่พระราชทานลดโทษทักษิณยังต้องจำคุกอย่างน้อย1ปี นะครับ หรือ2ใน3 2ใน3ก็กี่เดือนนะก็ประมาณ 3-4 เดือนก็ถึงจะได้ออกมานะครับเขารัฐบาลก็ถือโอกาสนะฮะเป็นรัฐบาลทักษิณเนี่ย ก็ถือโอกาสพักโทษแล้วจะให้ทักษิณออกมาอ้างว่าอายุ70ปี นั่นคือสิ่งที่ทักษิณได้รับที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะ ก็มีการกล่าวหาใส่ร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะสมศักดิ์เจียมธีรสกุลมีการดีลับมีการวางข้อตกลงนะตอนนี้พอทุกอย่างอัยการสูงสุดออกมาก็บอกโอ้มีการหักหลังเกิดขึ้นซึ่งผมบอกแต่แรกไม่ใช่ คนละเรื่อง นะครับวันนี้คงเห็นเชิงประจักษ์กันนั่นแหละผมบอกไว้แล้วคดีมันยังไม่จบนะทักษิณยังมีคดีอีกเพียบเลย ตอนนี้เห็นมาแล้วอย่างน้อย2คดี1เรื่องของใส่ร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์1คดีละ2เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์2คดีละเห็นไหมฮะที่อัยการสูงสุดแถลงเนี่ย ยังมีคดีคงค้างที่ปปช.อีกนับ10คดีจำไม่ผิด18คดี นะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงสมมุตินะไม่ใช่สมมุติอ่ะมันถ้าทักษิณออกมาเนี่ย กระบวนการถ้าได้รับการพักโทษรัฐบาลถ้าเดินแบบนี้เขาจะพักโทษ ทักษิณออกมาอัยการสูงสุดจะอายัดนำตัวทักษิณส่งศาลศาลจะพิจารณาว่าจะปล่อยตัวนะฮะทักษิณนะฮะโดยได้ให้การประกันตัวหรือไม่ซึ่งที่ผ่านมาทักษิณร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดอัยการสูงสุดเห็นว่ามีความผิดจริงจึงดำเนินการฟ้องร้องและทำการอายัด ซึ่งทปท.ทอท.เนี่ยนะฮะก็ดำเนินการขออายัดตัวเช่นกันก็แบ่งเป็น2คดีนะตอนนี้มี2คดี เรื่องใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวคดีหนึ่งเรื่องเอาข้อมูลไปเท็จใส่ในคอมพิวเตอร์อีกคดีหนึ่งแบ่งเป็น2คดีนะครับ นั่นหมายความว่าทักษิณก็ต้องไปขอเพราะถ้าสมมติได้รับการพักโทษเสร็จพักโทษเมื่อไหร่เขาจะสิ้นสุดการพักโทษวันที่18กุมภาพันธ์เขาจะได้ออกมาละนะแต่เขาจะได้ออกมาจริงก็วันที่22กุมภาพันธ์พอออกมาปุ๊บเรียบร้อยจะเกิดอะไรขึ้น ออกมาเสร็จเขาก็ต้องไปขึ้นศาลในคดี112และ ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับในคดีพรบคอมพิวเตอร์จากนั้นเขาจะขอการประกันตัวนะครับถ้าได้รับการประกันตัว สิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาก็ได้กลับบ้านถ้ายังไม่รับการประกันตัว นะครับก็ ต้องไปรอคดีในคุกเหมือนเดิมซึ่งเป็นเรื่องของดุลพินิจของศาลว่าศาลจะให้การประกันตัวหรือไม่นะอันนี้ประเด็นสำคัญ นะครับ แต่เรื่องนี้ พอทักษิณได้รับการพักโทษ หุ้นส่วนจะได้เห็นทันทีเลย ว่าทักษิณจะเดินออกมาเท่ๆใส่สูทออกมาเท่ๆหรือ ทักษิณจะ เข็นล้อออกมานะฮะนี่คือสิ่งที่ประชาชนจะได้เห็นนะจะได้เห็นเชิงประจักษ์ นะครับทันทีว่ามันจะเป็นยังไงเรื่องนี้ไกลและงวดงวดงวดเข้ามาทุกที นะครับตอนนี้กลุ่มคปท.ก็ยังคงยืนยันปักหลักนะครับยืนยันต่อต้านทักษิณอย่างต่อเนื่องและการกระทำลักษณะดังกล่าวของคปท.ยืนยันเรียกร้องที่ผ่านมาทักษิณเล่นงาน กลุ่มคปท.กลุ่มพันธมิตรอย่างหนักเลย นะฮะใส่ร้ายไปใส่โซ่ตรวนกล่าวหาเขาว่าบุกสนามบินตอนนี้พยานหลักฐานชัดเจนผู้อำนวยการการท่ายืนยันว่าคนที่สั่งปิดเนี่ยเป็นรัฐบาลลูกน้องของฝั่งทักษิณ นะครับและเขาเป็นคนสั่งปิดสนามบินเอง ที่ผ่านมาก็มีการเปรียบเทียบระหว่างคดีพิธากับธนาธรซึ่งมันคนละเรื่องเลยนะฮะมันคนละกรณีและคนละข้อกล่าวหาด้วย นะครับเอาละตอนนี้ มีการเคลื่อนไหวแล้วว่าทักษิณจะ ได้กลับบ้านตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทักษิณแต่ ในกรณีนี้ประชาชนจะได้เห็นทันทีว่าทักษิณป่วยจริง หรือไม่ได้ป่วยจริงนะฮะโปรดติดตามตอนต่อไปเรื่องนี้ดีลับผมเรียนย้ำนะฮะมีคนบางคนไปกระทำการดีลับ ไปอ้าง ซึ่งผมเรียนมาตลอดว่าพลเอกประยุทธ์โดนต้ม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  และสวทั้งหลายที่เป็นทหารไพร่พลของพลเอกประยุทธ์โดนต้มโดนต้มโดนต้ม ทุกอย่างก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น มีคนไปต้ม มีคนไป รับผลประโยชน์แล้วไปต้มพลเอกประยุทธ์ ไปอ้างโน่นอ้างนี่ นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย แต่ไม่เป็นไรพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะท่านรอดไปแล้ว นะฮะและสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้สำหรับทักษิณจับตามองให้ดีฮะ ผมมั่นใจว่าทักษิณไม่หยุดแค่นี้เขาเดินต่อแน่นะครับและที่สำคัญถ้าปล่อยเสือ เข้าป่า งานนี้กรุงเทพลุกเป็นไฟเหมือนปี 2553 และปี 2563 แน่นอนยืนยันฟันธง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ